แบบใส่หลังคาแข็ง แบบใส่หลังคาอ่อน แบบเปิด ประทุน เขาคือรถสปอร์ตที่มีประวัติเยอะแยะมากมาย ท่านต้องดูรีวิวฉบับเต็มในของเมกะโมโต
ใช่ครับ
นะครับ ในนั้นผมจะบรรยายไว้ให้คร่าวๆนะครับ ส่วนคันนี้คือ Benz R หนึ่งสองเก้า S L สองแปดศูนย์ รถปี เก้าห้า โฉม Facelift แล้ว
ใช่ครับ
นะครับหนึ่งล้านหกแสน เท่าไหร่วะ
หนึ่งล้านหกแสนแปดหมื่นเก้าพันบาทครับ
เออ โอ้โห ตัวเลขมันยาวอ่ะ ไม่ลดเลยแม้แต่บาทเดียวนะครับ
ใช่ครับ
สภาพดีสวยงามมาก รถอยู่ในมือของนักสะสม มีหลังคาแข็งหลังคาอ่อน แล้วก็เปิดประทุนได้
ใช่ครับผม
นะครับ
แล้วก็มีล้ออ่าตัวล้อ เอ เอ็ม จี เอส ที สี่ นะครับ สภาพล้อแม็กถือว่าสวยเลยขอบสิบเก้า แล้วก็ยางเบิกใหม่มาก็ถือว่ายังวิ่งได้แค่หลักร้อยโลเท่านั้น
โคตรแพงนะครับไปเช็คราคากันดู
ใช่ครับ
หรือจะดูรีวิวฉบับเต็มของเราก็ได้
ถูกต้อง
ไม่แค่หลักหมื่น การันตีไม่แท้ไม่มีการกรอนะครับ
ใช่ครับ
ดูครับภายในเป็นของเดิมแบบนี้มาจากโรงงานทั้งหมดนะครับ เบาะไม่มีขาดเลยนะครับ เลขไมล์อ่ะหลักหมื่นนี่เท่าไหร่เจ็ดหมื่นกว่า
เดี๋ยวสักครู่นะเจ็ดหมื่นสี่นะ ถ้าจะไม่ผิด เดี๋ยวนะ เจ็ดหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดกิโลเมตรครับ
คือต้องบอกว่าเป็นรถที่เครื่องเงียบกริบเลย
ใช่
เครื่องดีมากผ่านการ service มาแล้วเรียบร้อยนะครับ ดูครับ โอ้โห สวยงามมากนะครับ
ใช่ครับ
อ่า
นี่ที่พรมพื้นด้านล่าง แล้วก็ล้ออะไหล่เดิม นี่ครบ
ครับ ท่านใดหาอยู่นะครับ ให้ไวนะครับ เรื่องรหัสต่างๆ ผมทำคลิปแยกไว้ให้ดูแล้วว่า เอส แอล เนี่ยเขาจะมีรหัสเยอะนะครับในนั้นก็ไปดูการบ้านกันเอง
ใช่ครับ
อันไหนคือ Facelift อันไหนไม่คือ Facelift อันไหนคือตัวเก่าตัวแรก ก็ดูกันนะครับ อันนี้ผมจะรีวิวไว้แค่คร่าวๆเท่านั้นนะครับ โอ้ย เปิดเหม่งนั่งตอนเที่ยงเลยวันนี้ <laughs> ลงทุนไว้รีวิวแบบนี้
เฮ้ย มันกำลัง
ร้อนจัด
มันกำลังจะหมดฤดูฝนแล้ว
ดูครับ
เตรียมตัวไปเที่ยวหน้าหนาวกันดีกว่า
เครื่องโคตรดีอ่ะ จริง
ดูดิ
ท่านใดหาอยู่ให้ไว
ฟิลโคตรดี
นะครับ feel ดีเหรอมึงไม่ร้อนอ่ะ <laughs> กูร้อน
เฮ้ย แดดร่มพอดีนี่ไง
แต่ แต่ผมบอกเลยนะครับ พอปิดหลังคา แอร์เย็นฉ่ำมาก
โห เย็นเจี๊ยบอะ
นะครับ การันตีนะ ใครบอกคันนี้แอร์ไม่เย็นผมคืนเงินเต็มจำนวนเลย โอเคไหม